สวัสดีครับวันนี้มา ดู Receiver Onkyo tx-nr686 นะครับ มาดูข้างในก่อน ข้างใน ก็จะมี บอร์ด HDMI Preamp ภาคขยาย นะครับ ตัว 686 ตัวนี้ เปิดแล้วตัด ภาคขยายช็อต
ใครส่งแกมา
ภาคขยายช็อต คือทรานซิสเตอร์
จริงเต็มๆไม่สิ
ช็อตนะครับ แล้วที่มันช็อตนี้ มันทำให้ ชุดได หรือ preamp ช็อตด้วย นี่ฮะแล้วตัวนี้ระเบิดร้อน บวม นะฮะ เลยต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ด นี้นะ เกิดจาก ลำโพงอาจจะมีปัญหา ถ้าลำโพงมีปัญหานี่คือ ควรจะเช็ค ดอกลำโพงที่ วิธีเช็คก็ง่ายๆนะครับ ให้เช็คทุกตัวเลยนะครับ ให้กด ตรงหน้า กดลงอย่างนี้ลงแบบนี้ ถ้ามีเสียง แปลกๆอ่ะ แสดงว่า voice อาจจะเบียดควรที่จะ ซ่อมหรือเปลี่ยนนะฮะ เพราะ อาการแบบนี้ทำให้ receiver เสียได้ นะครับ ทุกยี่ห้อ บางรุ่นก็จะ แอมมันตัด เพราะมันมีโปรเทค แต่บางรุ่น ภาคขยายช็อตเลย นี่นะครับ ให้เช็คลำโพงตรวจสอบลำโพงดีๆ ส่วนตัวนี้ก็เสร็จแล้ว อยู่ ลองอยู่นะครับ
ขออภัยรู้ว่าเจตนาดีแต่ทว่าตีโจทย์ไม่แตก เจ้ามุ่งหวังพิทักษ์โลกแต่ไม่ยอมให้โลกวิวัฒน์ มนุษย์จะอยู่รอดได้เยี่ยงไรหากถูกปิดกั้นไม่ให้เกิด วิวัฒนาการ ด้วยนี่